เอา ก็ขอสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ก็วันนี้ก็พามาชมนะครับ คูโบต้า เค เอ็กซ์ เก้าหนึ่งขีดสาม นะครับคูโบต้าเนาะรถขุดขนาดเล็กสามตันนะครับเนาะยี่สิบเก้าแรงม้านะครับ นี่ ถอดมุ้งกีครับมุ้งกีตักดินออกนะครับใส่ อุปกรณ์ตัดหญ้าเนาะนะครับทำเองใช้เองครับพี่น้องนะครับ ก็มาชมกันทำงานจริงนะครับเนาะ อ่าคนขับนะครับก็เท่าแก่ขับเองครับสาธิตให้ชมนะครับนี่ มาชมคูโบต้าเนาะนะครับ ตัดพื้นที่ไม่เสมอเนาะดินก็ขรุขระขรุขระนะครับว่า หลังบ้านครับสวนมะม่วงนะครับนี่จะปลูกมะม่วงนะครับตอนเกษียณนะครับนี่ พามาชมครับกับหญ้ารกๆขนาดนี้นะครับเนาะ เพิ่งเริ่มตัดนะครับเนาะ จะเร็วแค่ไหนก็มาชมกันนะครับนี่ นี่ หลังจากที่ถอดเปลี่ยน ถอดเปลี่ยนอ่ามุ้งกีมาเมื่อกี้นี่นะครับก็มาตัดหญ้าให้ชมเลยนะครับเนาะนี่ นี่มาดูกันครับว่า พื้นที่ประมาณ เดี๋ยวนับก่อนครับประมาณสิบ สิบคูณห้าสิบก็ สิบห้าประมาณสี่ร้อยตารางเมตรนะครับประมาณสี่ร้อยนะครับใช้ประมาณสี่ร้อยตารางเมตรนะครับ นะครับ จะใช้เวลากี่นาทีนะครับ หลังจากเริ่มต้นจากตรงนี้นี่ เสาไฟฟ้าไปถึงโน่นนะครับ มาคอยชมว่ามันจะเร็วไม่เร็วนะครับจะคุ้มไหมนะครับเนาะกับการตัดแบบนี้นะครับ ก็มา ตัดสินด้วยกันนะครับมาดูด้วยกันเนาะนะครับเนี่ย กับพื้นที่ไม่เสมอแบบนี้เนาะนี่เอาชมกันครับ ชมกันยาวๆ ก็สรรหาคลิปดีๆให้พี่น้องได้ชมกันเนาะนะครับนี่ไม่ไปไหนครับวนเวียนกับเจ้าคูโบต้า เค เอ็กซ์ เก้าหนึ่งขีดสาม คันนี้แหละพี่น้องนะครับนี่ ดีไม่ดีก็ให้พี่น้อง ตัดสินนะครับเนาะให้ดูกันเองเนาะนะครับนี่ เร็วไม่เร็วนะก็ดูดูกันเอาครับพี่น้อง ในมุมมองผมก็ว่าเร็วนะครับตัดไปเรื่อย เพราะมันสามารถเก็บได้ทุกจุดนะครับเนี่ยตรงนี้ตรงอะไรเก็บได้หมดนะครับแต่ตอนนี้แกตัดทางยาวไปเนาะ อันนี้ก็เป็นสวนเป็นที่ของน้าอองเองนะครับนี่ ถ้าเราอยู่ตรงนี้มันจะไม่อันตรายเนาะมันจะปัดไปนู่นพี่น้องเนี่ยนี่ หญ้ารกๆเจอเขานะครับนี่ เสียงเดียวไอ พี อี นะครับเนี่ยเสียด พี อี มันติดอยู่นะครับนี่ แป๊บเดียวครับแป๊บเดียวแป๊บเดียวดูกันยาวๆเด้อ นี่ อยู่กับต้าแมคโครสเมืองนะครับก็ภูมิใจนำเสนอนะครับ พื้นที่หลังบ้าน ตรงนี้ก็เป็นนากุ้งเนาะนะครับนี่ เถ้าแก่ของเราไม่ธรรมดาจริงนะพี่น้องนะครับ ชมครับชม ข้อดีของอ่าตัดเครื่องตัดหญ้าเนาะไอ้รถไมคโครตัดหญ้า ก็คือเนี่ยครับ ถ้ารถไถ จะไม่สามารถเก็บได้ขนาดนี้นะพี่น้องเนี่ยต้นมะม่วงเนี่ย ถ้ารถไถเนาะนะครับเนี่ยเนี่ย อันนี้ก็คือเหมาะมากกับในสวนนะครับในสวนเนาะ ใช้คำว่าเหมาะมากนี่ มันสามารถเก็บได้ทุกจุดเลยนะครับต้นมะม่วงนี่เห็นไหมนี่ครับ แต่รถไถต้องเอารถ เวียงไปเวียงมาเวียงไปเวียงมาเวียงไปเวียงมาเนาะนะครับรถไถถ้าว่าแนวราบก็ต้องยอมรถไถนะครับเนาะพวกสนามฟุตบอลพวก ลานกว้างๆนะครับเนาะ แต่ถ้าว่าเป็นแบบนี้ก็ต้องแมคโครเล็กนี่แหละพี่น้อง นี่ ที่ผมบอกก็คือจุดเด่นเนี่ยเก็บได้หมด เอาชมกันครับชมกันชมกันยาวๆเนาะ นี่ ฟุดฟัดฟุดฟัด อืม ก็ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่มาติดตามเพจเนาะเพจต้าแมคโครสเมืองนะครับเนาะ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ได้รับการตอบรับอย่างดีเนาะนะครับหวังว่าจะทำคลิปที่ดีๆมีประโยชน์นะครับให้พี่น้องได้ชมกันเนาะนะครับ นี่ให้ได้ดูกันเรื่อยๆนะครับนี่ น้ำมันก็จะถามกันเรื่องน้ำมันนะครับ ในส่วนของน้ำมันนะครับน้ำมันก็บอกว่าประหยัดเหมือนเดิมครับไม่ได้มีอะไรนะครับก็เท่าเดิมนะครับ ก็ประหยัดเหมือนเดิมแต่เสียอย่างเดียวคือน้ำมันมันแพงนะครับเนาะ เดี๋ยวนี้ก็ลิตรสามสิบบาทแล้วนะครับนี่ ส่วนเพื่อนๆพี่ๆที่ถามกันเข้ามาว่าใส่ พี ซี ยี่สิบได้ไหมโคมัสุ เอาอย่างนี้นะครับบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไว้อย่างนี้นะครับ เอารถขนาดสามตันห้าตันนะครับ ทำได้หมดนะครับเนาะ ทำได้หมดนะครับตัดได้หมด บอกไว้ก็คือถ้ามีลายแยกนะครับคือทำได้ง่ายทำได้หมดทุกรุ่นนะครับถ้ามีลายแยกนะครับเนาะ ถ้ามีตัวแยกนะครับเนาะแต่ถ้าไม่มีแยกนี่มันลำบากนะครับเนาะนะครับก็บอกไว้แค่นี้นะครับว่ามันลำบากมันทำยากเนาะ แต่ถ้ามีลายแยกอยู่แล้วนะ ทำสบายๆครับทำเองได้เลยนะครับเนาะ การติดตั้งอะไรก็ง่ายนะครับสามารถทำเองจ้างช่างที่บ้านหรือเรามีประสบการณ์ในเรื่องเชื่อมเรื่องกลึงเราก็ทำเองได้เลยนะครับ นี่ น้องก็ให้คำตอบมานะครับว่าถ้าเป็น ถ้าเป็นอ่ามีลายแยกนะครับได้หมดทุกรุ่นนะครับของรถแมคโครเนาะนะครับง่ายหมดนะครับนี่ ตัดไปเรื่อยครับนั่งในแอร์สบายๆเย็นๆนะครับ ไม่ร้อนนะครับถามว่าอากาศร้อนไหมตอนนี้ร้อนมากนะครับแต่ก็ ไม่มีผลกับคนตัดนะครับ ยิ่งเป็นสวนทุเรียนสวนเงาะนะครับเนาะ ผมว่าเหมาะมากนะครับสำหรับ รถ ตัดหญ้านะครับคูโบต้าคันนี้เนาะนะครับ ไอช่วงชั่วโมงก็ยังไม่ได้จ้างเนาะนะครับ แต่ถามว่ามีคนจ้างไปตัดให้ยังมีเยอะนะครับแต่น้องไม่ไม่รับนะครับไม่รับเนาะยังไม่รับนะครับ อันนี้ก็คือทำไว้ตอนเกษียณนะครับทำใช้เองตอนเกษียณนะครับ ก็เขตในย่านนี้นะครับถ้าคนรู้พื้นที่ที่น้องอยู่ ก็เป็นคนที่เก่งนะครับเก่งมากนะครับเนาะ เขาจะยอมรับเลยถ้าเรื่อง การซ่อมการคิดการประดิษฐ์นะครับใช้ทำพวก ของใช้พวกนี้ครับ เหมือนถ้าเป็นเศษเหล็กก็สามารถทำเป็นรถยนต์ขี่ได้นะครับน้องนะ เข้าใจตรงกันเนาะนะครับนี่ แป๊บเดียวครับจะเสร็จแล้วเห็นไหมครับ นี่ แป๊บเดียว อืม ไม่ได้เป็นอันตรายนะครับผมยืนอยู่ตรงนี้นะพี่น้องนะครับถ้าอยู่ข้างหลัง ถ้าเราไม่อยู่ไอ้ตรงไอ้หน้าที่ว่าไอ้มันตัดไปนะครับนั่นนะเพราะมันก็จะมันจะกระเด็นไปฝั่งนู้นนะครับเพราะมอเตอร์มันหมุนแบบนี้นะพี่น้องนะครับนี่ ถ้าอยู่ข้างหลังไม่มีปัญหาครับไม่มีอันตรายนะครับเนาะ นี่ แป๊บเดียวครับ อืม ช่วงนี้ก็หญ้ายาวตัดบ่อยหน่อยเหมือนผมยืนอยู่ตรงนี้มันจะไม่อันตรายนะครับเพราะว่ามันจะไปฝั่งนู้นพี่น้องนะครับ คือไอ้ตัวนี้มันตัดได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวาได้หมดนะครับเนาะ คือตัดได้หมดนะครับเนาะได้ทุกทิศทุกทางนะครับนี่ แป๊บเดียวครับเนี่ย ถ้าตรงที่เหมือนลกๆแบบสุดๆเหมือน ทิ้งไว้สิบยี่สิบปีนะพี่น้องนะครับเอาไปตัดเนี่ยเข้าแบบเนี้ยที่เหมือนมีน้ำขังมีอะไรที่ว่าเป็นไอ้ พวกแหนพวกอะไรผมว่าตัดได้สบายเลยนะครับ นี่แล้วค่อยใช้ไมโครใหญ่เข้าไปเคลียร์ลิงนะครับนี่ นี่ยาวๆไปครับ ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับแป๊บเดียว นะครับเนี่ย จะเสร็จแล้ว อืม ถ้าใครชื่นชอบเนาะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ กับต้าไมโครสเมอร์นะครับ Excavator นะครับผม เนาะ ฝากไว้ด้วยนะครับฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะ กับคนที่ยังอยากทำอยู่นะครับ ส่วนถ้าใครอยากให้ซื้ออุปกรณ์นะครับติดต่ออุปกรณ์ให้สั่งซื้ออุปกรณ์ให้นะครับ ก็ยินดีนะครับจะซื้อให้เนาะส่งไปให้นะครับเนาะ แล้วไปทำกันเองนะครับเนาะบางคนก็ ยังไม่รู้นะถ้าสนใจนะครับเดี๋ยวทำให้นะครับเนาะซื้อสั่งอุปกรณ์ให้นะครับเนาะ ว่ามีอุปกรณ์อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ หวังว่านะครับจะเป็นประโยชน์เนาะนะครับก็คลิปนี้นะครับฝากไว้ด้วยครับผมก็พูดก็ เลอะเทอะนิดๆนะครับว่าร้อนนะพี่น้องนะ ฝากไปด้วยนะครับกับต้าไมโครเสมิงทีมงานน้องอองนะครับคลิปนี้ก็พามาชมคูโบต้า เค เอ็กซ์ เก้าหนึ่งสาม ตัดหญ้าเนาะนะครับ ตัดสวนมะม่วงก็ได้เนี่ยดูต้นมะม่วงนะครับแป๊บเดียวครับเสร็จแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับพี่น้อง แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ